ได้ยังไงเนี่ย สวัสดีครับโยโยโย่ รู้จักกันมาสาม
นี่สูงเข้าไปใกล้นั่นนะ
ปิดความลงหน่อยความลงหน่อยเออเออเออออดนะ พ่อโยมป้าอยู่นี่ อ่าอยู่นะโยมป้าไปไหนมาล่ะ เออมาก่อน เออออดหนักนะออดนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ครับนอกเหนือจากนะครับในบรรดาญาติพี่น้องนะครับใกล้ชิดของเราเนี่ยนะครับ